สบายดีพี่น้องพบพ่อกับบ่าวแขกอีกเลยเนาะ เมื่อนี้สิพาน้องคุณทวีไปหยอดยา อยู่สุขศาลาหนองบัวท่า ไปวันนี้จะไปทำอะไรครับ หวัดดีสิครับ หวัดดีครับ ผมจะไปหยอดยานะครับนำคุณหมอนะครับ อยู่สุขศาลาหนองบัวเนาะพี่น้องเนาะ พาน้องคุณทวีไปเมื่อนี้วันที่เท่าไหร่
สาวแปด
ซักแปดบ่ ซักยาวัคซีนยังไม่ได้ซักบ่ เออซักเออ ไปสิบ่ตื่นคุณหมอบ่ลูก ฮะ จะไม่กลัว
ครบแล้วเนาะบังคับ
ฮะ ถ้าเบิ่งน้ำกันตอนไปฮอดสุขศาลาเด้อพี่น้องเด้อ มากับบ่ทันฮอดสุขศาลาซ้ำพี่น้องมาแว่เฮือนป้าอยู่บ้านน้องแดงเมียลุงไพ
สบายดีนะสบายดีสบายดีผม
สบายดีจ้า
สบายดีไหมนบด้วยเหรอ
อืม ให้ปักยูด้วยให้ปักยูด้วย เก้านะเฮ็ดใส่กล่องเห็นไหม
เออ
อืม
พ่อไปใช้ละ
อันนี้ก็ลูกของปาเลเนาะ
พ่อไปเฮ็ดงาน
ซื้อนั่นได้ก็น้องหยังก็นี่
น้องจีน่า
น้องจีนะ
ไปนั่งกับห่มนะหอนได้บ่
<laughs> อุ้ยเขาน่ะนะมาธรรมดา
น้องจีน่าเด้อเดี๋ยวบ่เป็นตีน่าแล้วบ่
คุณทวี
จีน่าเขาดาวอะไร
มอง มองนั่งเพิ่นก็งามขนาดพี่น้อง ไอ้ท้องน่ะไปโรงเรียนบ่
โอ้ย
อืม
เรืออีหยังก็บ่ได้ให้เรือเนาะเรือ
ไอ้ของเพิ่นน่ะไปโรงเรียน
อืม
กระแดงแล้วนี่น่ะมานั่ง
อืม
เคยคนบ่เคยเห็น
ถ่ายเหมือนกันนะ โพด
มันเข้ามา
งาน
ห่างบางไผ่ห้างพี่น้องนี่ตะกี้เพิ่นเฮ็ดห่างบางไผ่ เออนกก็มี
ห่างลำไผ่เดี๋ยวได้สินะสิจูดเรือนคน มงเฮ็ดบางไผ่
<laughs> เออ มองเฮ็ดบางไผ่ว่าผิดพี่น้อง
กูดัก กูดัก
ว่าบ่เป็น
เดิ่งมันนะเดิ่งมันนะ
พุ่น มาหากันแล้วเฮ็ดอะไรกวะ
เฮ็ดอะไรล่ะ
คือเซยไผเซยมันอยู่บัดนี้
เขิน น้องเด้ น้องก็ใส่คือ
ลุงนวลไปไส
มันไปเฮ็ดงานไปเฮ็ดห้องน้ำเมื่อแล้วมื้อนี้แหละ
เออ
เฮ็ดห้องน้ำอยู่บ้านนอนบ่
บ่ได้ออกไปอยู่นาบ่
เนี่ยมันบ่มีเพื่อนมีไผนี่แหล้ว มันบ่มีไผบ่ออกน้ำไผได้บ่
เออ อืม
คอมันงาม
น้องจีน่าพูดว่างาม
แม่ก็เบิ่ง
<laughs>
ว้าวอันนี้
พี่นางกับอาก็มีแต่ผู้ได้ลูกน้อยแบบนี้นะ ท่านฮอดเมื่อฮอดสุขศาลามาแวะพี่นางก่อนเนาะ
อุ้มบ่น้องนะ อุ้มบ่
หอมดูหอมดู
โอ้น้องแก้มกันด้วย
หอมดู หอมได้ไหม
ไอ้น้องแล้วน่ะสิช้างเอ้ย
อืม
นั่น
ลุงไพ่ก็จากไปก็ได้สามปีแล้วเนาะ
อืม
อืม
มึงเน่มึงเน่ มึงเน่ เอื้อยเอื้อยเฮ็ดอยู่บ่เอื้อยตีอยู่บ่
ว่าว่า ว่าว่าบ่พันเห็นบัดมื้อนั้นบัดออกมาบัดก่อนแจ้งบัดคือว่าพันเห็นแบบแบบตุ้ยแบบว่าอ่ะ
พันเห็นอยู่บ่
น้องหน้าออกหน้ามื้อนั้นแล้วว่ากับป้าว่าบ่ได้พันเห็นแต่เฮิงแล้วค่ะว่า พันพอพันนี่ก็คือถึกเอาค่ะว่า
ข้อยก็ยังบ่เคยพันเห็น มีพันเห็นเทื่อเดียวเท่านั้นแต่เฮิงพู้น
คือว่าแวบแวบพันนะกะ
อืม
ตาไอ้ทองคนออกไป กินหลอดไก่จ้าเข้มหื้อจ้า
อืม ถ้ากี้คนว่าว่ากินรสหมู
โอ้
อีแม่อัดกินรสหมูในตู้เย็นนะเด้อค่ะว่า แม่กับพันไปเอามาปีกให้อีร้อยจากเมื่อเช้านี่ปีกยังกินปิ้งไก่พอเพิ่นขาไก่เมื่อเช้า
มา
อืม
กินหลอดไก่
แล้วเดือนใดสปาสิเฮ็ดอันนั้นเฮ็ดบุญ
ว่าได้เว้ากันกับอาตาว่าเดือนหน้าบ่เดือนสี่เดือนหยังบ่
เดือนสี่บ่อืม
โตคือได้อันนี้ค่ะแค่
อ้ายของแม่น้องแคนนี่แหละเพิ่นเกิดอุบัติเหตุแต่สามปีได้สามปีแล้วเนาะ
คือได้อันนี้ค่ะแค่
ได้สามปีในวันที่เท่าใดก็
ที่จะหา
วันที่ยี่สิบห้าเดือนนี้
เดือนสอง
เดือนสอง
นี่แล้ว มันก็หักบอกกันนี่แล้ว
เด้อ เดือนสิมาเพิ่นก็ว่าสิทำเฮ็ดทำบุญนำเพิ่นเนาะ
เอื้อยหนีมือได้ลูกเอื้อยหนีมือได้ลูกว้าย
เรือนเพิ่นก็เป็นเรือนสองชั้นพี่เนาะ ของเพิ่นอยู่
อย่างอะไรไม่อย่างมาเลย
ไม่อิหยังก็ป้าน่ะ
นี่นะอันนั้นแดงเขาเลยสิมาตัด
อืม นี่ก็หน้าบ้านเพิ่นเนาะ โอ้ยมีรถไถสองคันผู้ป้าน่ะโพดว่ารวย <laughs> เรือนหลังนี้บ่มีไผอยู่บ่ป้า
ยังบ่แล้ว
อืม
ยังบ่แล้วลูกพยายเฮ็ดบ่แล้วสาวจ้าแล้วก็บ่มีผู้เฮ็ดต่อ
อืม
พ่อเฒ่าก็ตายลูกเคยก็ตาย
ผมคืองามแต่ไผมัดให้ แม่บ่
แม่คอยค่ะ
อืม
สวัสดีค่ะ
อะนกดูลูกทูจ้าอะทูจ้าอะทูจ้าเห็นอะไร
เอองามเด้อมันเฮ็ดอันนี้นะ
ทูจ้าเด้เด้เฮ็ดเลยนะทูจ้า
อืม
ทูจ้าไหมไหม โอ้ยยองเอ้ย
อืม
ผมหมดกูอุด
คือว่าป้ากับผมบ่ได้กูดเนาะ พ่อก็คือว่าผมบ่กูด
อืมอะไรนะมันยัง
อืม
มันยังแม่มา
แล้วเรือนเรือนหลังนั้นน่ะไผไผซื้อก็ สะเตี้ยน่ะเรือนสะเตี้ยน่ะ
ต้องลูกเจอแต่เขาบ่ได้เฮ็ดต่อ
เออเออมุก
อืม
เอาอุ้มมาได้น้อง น้องก็จะอุ้มเบื่อ
ซำนี้น่ะเขาเปิดแล้วบ่สุขศาลาน่ะ
เปิดแล้วเลย
อืมเก้าโมงเลย วางทิศก่อนขอยพาอีร้อยเจ็บท้องพาไปแบบ มองเห็นหมอกับตัวเองเขาว่ามีเบอร์โทรแน่
อืม
บ่เห็นหมอมา
บ่าวแขกกับสิพาน้องคุณทวีไปสุขศาลาก่อนเนาะบัดนี้ เข้าสุขศาลาก่อน นี่นะมันสิสวยก่อนเนาะไปเบิ่งน้ำกัน อันนี้มาแว่ป้า อยู่บ้านน้องแดง กับน้องจีน่า คนสวยจ้า
เออเบิ่งแน่หูจักชื่อ เออเออเอออ่ะอ่ะทุจ้าทุจ้า
ไปก่อนนะจ๊ะ มาหอดสุขศาลาพอดีเนาะบ้านหนองบัว แต่ว่าคุณหมอก็อยู่คนเดียว คนอื่นก็ไปซักยาวัคซีนอยู่บ้าน นายูง จะเอสิไปหยอดยาบ่ลูก สิเมื่อไร อืม ฉีดยากันได้นี่บ่วัคซีน แต่ว่าเป็นบ้านนายูง วัดโต ได้จักเดือนแล้วนะ เออ เพิ่นบ่อยากให้เฮ็ด
เอ้ย เออเออเบิ่งเบิ่ง อ่าอยากนอนแน่เนาะ
เตียง คนก็มาหลายพี่น้อง ฮะ อืมบ่ได้ย้านไผเลยเนาะ ไปนำไผก็ไป น้องคุณทวีนี่บ่ธรรมดา <laughs> เออ มาหยอดยาคือกันบ่
หัวพาน้องมาฉีดยาวัคซีน
อืม เข็มที่เท่าใดล่ะ ข้อยละว่าบ่อยากฉีดเข็มสามนะข้อยย้าน
สาม
ก็คือว่า ถ้าอยากฉีดไฟเซอร์ก็ได้ดอก
เออ ฉีดแล้วคือว่าผู้ใดก็ไข้ซะนั่นนะ
มันเป็นฤทธิ์ของยาขายอีหยัง
มันจั่งดีเนาะ อืม นี่กำลังสุขศาลาเนาะ ลงมาทางนี้ก็สิมีเรือนคน พี่น้องเอ้ย อืมกกกระโดนใบกระโดนมางามแท้ กินกับจำปาเด้เนาะ คือทรงสิคัก แท่งน้ำ นี่กำลังสุขศาลา นี่ก็สิเป็นห้องน้ำ อืมงามผักกระโดนเด้ เก็บเอาก็ เผื่อมีแนวกิน ลงวัคซีนเข็มสาม
เบิดน้องกระตุ้นเนาะเบิดน้องกระตุ้น โอ้ยเนี่ยคือบอกว่าจะรัวได้เทิงแต่สองคน ไว้กองเดียว ไว้กองเดียว นี่เรามาก่อนเนาะ อันอันบอกว่าจะรัวอันนี้วะ อันแล้วเราไปฉีดวัคซีนเราไม่ได้ฉีด เออเออพอจะรัวก็จะเปิดนั่นแล้วเนี่ยมันสิบ่ได้เปิดประเทศน้ำมูจะเกลือแล้ววัคซีนบ่ฉีด น้ำของฉันแล้วบ่เบิดนะก็บอกให้กับติ๊บรอแล้ว มาซักก็ยายแพทย์ท้ายแพทย์แพทย์กับเมื่อย
บ่ซักนี่บ่แล้วแล้วเนาะ
บ่แล้วบ่ได้เปิดประเทศน้ำมู
อืม ต้องเรียนคิวเขาซักเข็มสามพี่น้อง คุณหน่อยมาอีกแล้ว
ที่เอาเด้อเกือบเกือบเกือบ
เพิ่นเราสิหัวนำแล้วนะ
ตะแพงขนาด หน้าใหญ่เพลอ
โอ้ มาตัวก็พี่บ่ สี่สิบบ่ยังเกี่ยวหายเด้อ ก็บอกต้มเลอะแล้วลูกได้ดาวแล้วนะว่าไปเนี่ย ทางไปเรื่อย เราเอาหมอกับจื้อจะจื้อบ่จื้อแล้วค่ะกับบ่จื้อว่ะ มันเรียนไก่กับจื้อ
เพื่อสิได้ฉีด
แท้นะอันอาหารอย่าได้แท้นะยามันสิมาอยู่นะ ยามันมาซ่า
ได้ฉีดแน่เลยได้เห็นสองเข็มห้องท้องไว้แล้วบริยานตายไปได้ ตะกี้เราบริสีเลยญาติ
อันนี้บอกอันน้องอีเลี้ยงนะเขาเจ้าได้ฉีดอันวัคซีนนะเขาเจ้าไม่มีอาการ
นะเบิร์ดข้าเจ้าเจ้ามาฉีดก่อนก็ได้แม่ก่อน
เออแม่ก่อน ได้ฉีด
แม่เดียวกันเนาะ
ถ้าลูกกูว่าค่าสิบเอ็ดพลาดโอกาสนะมาสี่เด้อ
มันอยากเบิ่งหมู่น่ะเลี้ยวอยู่ อยากเบิ่งคนนะ
ฮะ
เอ้านี่ บ่มีผู้อุ้ม
หืม
เตือน
เอออยากนอนแล้วบัดนี้
คุณทวีไซไผ่คุณทวีไซ
เด้นะ
กูอยู่นี่บอก
เอิ้นชื่อน้องคุณทวีไซแล้วบัด
พี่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 
ไปไปตีน้ำหนัก ถามมาดูนี่นะ
สิได้น้ำหนักเท่าใดเนาะ
ว้า
มาบางหันได้น้ำหนักเท่าใดก็
เดี๋ยวพกบ่
หก
หกบ่
เล่ในเจ็ดเด็กกิโลนึง
เจ็ดบ่บัดนี้นะ
ร่างกาย เออเจ็ดโลกินนมแม่หรือนมงัว
เออได้เจ็ดโลพี่น้อง
กินนมแม่
ขึ้นอยู่เด้อเจ็ดโลล่ะได้โลหนึ่ง
ใจเฮ็ดอันนั้นลูก
ขวมและอันกินข้าวละอ่าหกสิบเจ็ดเจ็ดโล
ใจเฮ็ดอันนั้นลูก กินแล้ว
เออต้มบ่
เออ
โอเค
หกเดือนเลย เจ็ดโลหนึ่งขีด
ขึ้นโลหนึ่งบ่
หยอดไปว่าจะหยอดอาข้าหยอดอาข้าเนาะ
เข้าห้อง
เหยียดแล้วหนีก็ได้เดี๋ยววะ
มีแต่เดือนหน้าเนาะได้สิเดือนหน้าได้สิได้สีมือนี่นะหยอดเด้อหยอดอาข้ามาเพิ่งเทศา
ขอบคุณทนายเห็นเด้อ
อุ้ย อีดาวตกลงตกลง
เหยียดคิงนิ่งอยู่บัดนี้
เออในในเจ็ดเดือนกับสีดอีกบอก
บ่ถ้าไม่ได้ไปเก้าเดือนมันกลับมาเออ
เฮ็ดหยังน่ะ ฮะ
วันนี้ได้เก้าเนาะ
เก้าเดือนจังเลยสี
เลี้ยวหันเลี้ยวนี่
ความสูงกับขึ้นน้ำหนักกับขึ้น
หาแนวกินหมดลูก อืม
น้องคุณทวีสิได้กินขนมแล้วบัด
ทงทงไม่หันเลย ไปเจอลูกนี่บ่
เอานะแม่ปุ๊บ
อืม อีหยังคือเหยียดคักแท้บัดนี้
หากินขนมเห็นไหมคะ
ถ้ากินขนม
กินนม ลุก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 มันเป็นบัฒนามากกระโดด
อันนี้ยังว่าพ่อว่า
กินมื้อแทนแล้วบัด อ้า
กินข้าว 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 กิน สิบเดือนแล้วนะ สอง
ติ้งมันธนกรนะซักมื้อนี่บ่จริง
สองเดือน ใช่ยิงยิง
ติ้ง
ใช้ธนากร
เอาธนกรนั้นมีสวรรค์นี่ซักมื้อนี่แม่แม่ขอใช้แต่ไว้ใจวันที่
กินข้าว ขอไปใส่บอก
อ้าวกินขนมบัดนี้น้องคุณทวี
กินมัม กินมัมกินมัมกินมัม
เอออ่า เด้อบ่ฮะ อืมอ้าว
อืมเป็นอันใดหวานบ่
แซ่บ
แซ่บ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 
กลับบ้านได้บัดนี้
เอาแล้วปุ๊บ
มาฮอดเรือนพอดีเนาะ เฮ็ดหยังคิว คุณทวีเฮ็ดหยัง
ฮ้อนแห้งจ้ะ
แก้เสื้อยังไงแท้
คุณทวีฮ้อนแห้ง
ไปกินขนมมาเลย
ฮ้อนแห้งฮ้อนแห้ง
บ่นอนบ่
ตามปากจั่วจั่ว
บ่อยากนอนบ่
นอน นอนนอนบ่คำจิไปนอน
ป่ะไปนอน
ไป
พี่น้อง ชอบเก็บภาพบรรยากาศเพียงเท่านี้เนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องบ่าวแขกในเด้อถ้าจะเห็นคลิปต่อๆไปนะก็ขอบใจ